ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ บี เอส ยู วี จากจีนอย่างเจ้า Deepal เอส ศูนย์ ห้า ซึ่งเรียกเสียงฮือฮาและกวาดยอดจองในงานมอเตอร์โชว์ไปได้ถึง หนึ่งพัน คัน โดยเปิดตัวมาให้เลือกถึง สอง ระบบด้วยกันคือ บี อี วี หรือรถยนต์ไฟฟ้าแบบปกติที่เรารู้จักกัน และอีกระบบคือ อาร์ อี อี วี หรือ Range Extended Electric Vehicle ซึ่งเป็นระบบใหม่ที่เพิ่งเริ่มเป็นที่รู้จักในบ้านเรานะครับ อธิบายง่ายๆ คือเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อน และมีช่องชาร์จไฟเหมือนรถ อี วี ทั่วๆไป แต่ในขณะเดียวกันก็มีเครื่องยนต์สันดาปที่จะต้องเติมน้ำมันเพื่อเอาไว้ใช้ปั่นไฟเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่นะครับ เพื่อเพิ่มระยะทางในการวิ่งด้วยไฟฟ้า โดย Deepal เอส ศูนย์ ห้า รุ่น อาร์ อี อี วี นั้น เมื่อรวมน้ำมันกับไฟฟ้าแล้วจะสามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังจัดเต็มอัดออปชั่นให้มาแบบแน่นๆ ในราคาที่ไม่ข้ามล้านนะครับ เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆ สำหรับสเปคและออปชั่นจะเป็นยังไงนั้นเรามาดูไปพร้อมกันเลยครับ ในรุ่น บี อี วี ที่เป็นไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นจะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสามสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง Rear Wheel Drive มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ ห้าสิบหก กิโลวัตต์อาว รองรับการชาร์จทั้ง สอง รูปแบบ โดยชาร์จกระแสสลับ เอ ซี รองรับสูงสุดที่ เจ็ด กิโลวัตต์ และชาร์จกระแสตรง ดี ซี Fast Charge รองรับสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลวัตต์ โดยการชาร์จกระแสตรง ดี ซี Fast Charge จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำได้ในเวลา สิบห้า นาทีเท่านั้น และมาพร้อมระบบจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอก วี ทู แอล สูงสุดที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ ในส่วนของสมรรถนะนั้นสามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน เจ็ดจุดสาม วินาที และความเร็วสูงสุดหรือ top speed จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งสามารถวิ่งได้ไกล สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และสำหรับรุ่น อาร์ อี อี วี นั้นจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร กำลังสูงสุด เก้าสิบแปด แรงม้าสำหรับปั่นไฟเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่ และในส่วนของระบบขับเคลื่อนนั้นจะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง Rear Wheel Drive มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ ยี่สิบเจ็ด กิโลวัตต์อาว โดยจะรองรับการชาร์จไฟแบบเสียบปลั๊กชาร์จด้วย ซึ่งจะรองรับทั้ง สอง รูปแบบ โดยการชาร์จกระแสสลับ เอ ซี จะรองรับสูงสุดที่ เจ็ด กิโลวัตต์ และการชาร์จกระแสตรง ดี ซี Fast Charge จะรองรับสูงสุดที่ ห้าสิบห้า กิโลวัตต์ โดยการชาร์จแบบกระแสตรง ดี ซี Fast Charge จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถทำได้ใน ยี่สิบ นาที และมาพร้อมระบบจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอก วี ทู แอล สูงสุดที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ ในส่วนของสมรรถนะนั้นสามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน เจ็ดจุดเก้า วินาที และความเร็วสูงสุดหรือ top speed จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับระยะทางวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนนั้นสามารถวิ่งได้ไกล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และระยะทางวิ่งด้วยน้ำมันบวกกับไฟฟ้าสามารถวิ่งได้ไกล หนึ่งพัน กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี